สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครับกับรายการ Review Talk Talk ที่หาเรื่องเล่าต่างๆมารีวิวและเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ จากแมตช์ที่ผ่านมานะครับที่ไทยชนะ สามหนึ่ง ผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนฟังนะครับว่ามีตัวแทน ธีรศิลป์แดงดาแล้วก็ คนนี้แหละ Changsuek แดนหน้าความหวังใหม่ของของเรานะครับ ก่อนที่จะฟังฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมฝากกดติดตามเพื่อรับรู้ข่าวสารที่ผมจะนำลงช่องนะครับก่อนอื่นเลยขอเปิดช่องก่อนนะครับ
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆ จากผู้ใหญ่ที่มีสติ คิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
ไปมาชมกัน อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับว่าปฏิเสธไม่ได้เลยว่านี่คือช่วงบั้นปลายของธีรศิลป์แดงดานะครับศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยที่วัยเตะหลัก สามสิบหก ปีนะครับสิ่งสำคัญตอนนี้อยู่ที่การหารุ่นน้องมาแปะมือสานต่อความยอดเยี่ยมและชื่อของเขาคนนี้ต้องถูกพูดถึงนะครับแม้จะอายุยังน้อยแต่ประสบการณ์เต็มกระเป๋านะครับความสามารถรวมถึงทักษะต่างๆไม่เป็นรองขอแค่เพิ่มการกล้าตัดสินใจและความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้ายเขาจะก้าวขึ้นมาแทนพี่มุ้ยได้แน่นอนกับศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับมาดูรีวิวที่เขาพูดถึงศุภณัฏฐ์กันบ้างนะครับว่าพูดถึงยังไงกันบ้าง ความคิดเห็นแรกนะครับต้องมีหน้าเป้าสักคนที่เห็นถ้าหน้าเป้าแท้ๆก็ธีรศักดิ์คนเดียวหน้าเป้าสุภชัยศุภณัฏฐ์ปรเมศไม่ใช่ของหน้าเป็นพวกต่ำยิ่งศุภณัฏฐ์เป็นตัวปีกเวลาเล่นหน้าไม่มีบทบาทถ้าเล่นปีกน่ากลัวนะครับคำที่เห็นต่อมาบอกว่าฝนกระหน่ำฉ่ำเดินเดินไม่คล่องครึ่งหลังส่องแป๊บเดียวเหนียวเสมอฟิลิปปินส์กินใบแดงแข้งเหลือเบอร์ Changsuek เย่อยิงสนามสมใจแฟนโอ้โหมาเป็นกรเลยนะครับ คนนี้เขาเห็นแต่มาก็บอกว่ากองหน้าอีกคนให้เล่นไทยลีกก็พอนะคงจะพูดถึงกับสุภชัยใจเด็ดแน่นอนเลยอย่างนี้ จะมารีวิวให้ฟังนะครับว่าการที่ศุภณัฏฐ์ไปต่างแดนมันคุ้มไหมมันมีประโยชน์ไหมหรือมันย่ำอยู่กับที่แต่ก่อนอื่นผมขออ่านคอมเมนต์กันนะครับแต่อยากรู้เหมือนกันว่าคอมเมนต์คิดเห็นกับศุภณัฏฐ์กันยังไงนะครับที่เห็นมาบอกว่าปรเมศหลุดเดี่ยวช่วงสิบนาทีแรกควรยิงเองกับการพักเก็บบอลน่าทำได้ดีกว่านี้ยังห่างกับมุ้ยอีกเยอะความที่เห็นถัดมาก็บอกว่าเขาไม่ใช่หน้าเป้าโดยตรงแบบพี่มุ้ยตำแหน่งที่แบงค์ถนัดคือแฟตเก้านะครับความที่เห็นถัดมาบอกหาตำแหน่งดีมากๆสปีดขึ้นลงได้ตลอดลงมาครึ่งหลังสร้างความแตกต่างชัดเจนเซนส์ฟุตบอลสุดยอดครับความคิดเห็นถัดมารอคนนี้มาเล่นหน้าให้คนนี้ก็น่าจะบอกน่าจะเป็นจูดเบลนะครับความคิดเห็นมาบอกทุกคนสุดยอดครับความคิดเห็นมาบอกฝั่งขวาไทยวันนี้สุดยอดมากแล้วนะครับทุกคนความคิดเห็นถัดมาบอกต้องให้เครดิตน้องจริงๆครับความคิดเห็นมาบอกปรเมศอีกคนครับความคิดเห็นมาบอกแน่นอนที่สุดครับความคิดเห็นมาก็บอกว่าของแท้เลยน้องความคิดเห็นมาบอกว่าปัญหาคือคนละตำแหน่งตำแหน่งที่ศุภณัฏฐ์เล่นได้ดีคือริมเส้นฝั่งซ้ายเจอทีมเล็กเล่นตัวเป้าเขาได้แต่ไประดับเอเชียเจอกองหน้าตัวใหญ่เบียดเขายากหรือจะปรับแท็กติกจับเล่นฟอร์ใน ก็ว่ากันต่อไปนะครับหน้าเป้าจริงๆฝากความหวังไว้ที่ธีรศักดิ์กับจูดเบลและเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับก็สามารถพูดคุยรีวิวหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับโดยต่อไปที่ผมจะรีวิวก็คือศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าวัยยี่สิบสองปีที่ผ่านมาเขาอาจจะล้มเหลวหรือมีพลาดบ้างแต่ซีซั่นนี้ลงสนามเพียงสองเกมนะครับหกสิบเอ็ดนาทีกับ โอ เอส ลูเวอร์ นะครับกลับมาเล่นทีมชาติไทยเกมกับฟิลิปปินส์ศุภณัฏฐ์ยิงสองประตูจากการหม่งด้วยการจัดท่าที่ดีนะครับและยิงแบบปาดสวนประตูเข้าไปนะครับเห็นชัดว่าการร่วมเล่นการจบสกอร์ของเขาดีมากนะครับและพัฒนาไปเรื่อยๆทั้งนี้มันน่าตั้งคำถามว่าเกมกับสโมสรในเบลเยียมน้อยมากแต่ทำไมกลับมาเล่นทีมชาติมีการพัฒนาของเขายังไม่หยุดชะงักไปตามเกมที่ไม่ได้ลงนะครับสิ่งนี้น่าคิดนะครับส่วนหนึ่งคือความกระหายของศุภณัฏฐ์มากขึ้นแน่นอนกับเกมทีมชาติการเล่นทีมชาติก็เห็นว่าพัฒนาของศุภณัฏฐ์ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆแม้จะเป็นเกมลงเล่นในยุโรปทั้งที่ลีกเบลเยียมผ่านไปสิบเกมเท่านั้นยังมีเวลาให้ศุภณัฏฐ์ต่อสู้กับเพื่อนในทีมเพื่อลงตัวจริงต่อไปอยู่ในปีนี้นะครับโดยความคิดเห็นของเพื่อนๆที่ผมจะรีวิวก็ความคิดเห็นแรกบอกว่าทีมชาติทำให้มีพื้นที่ปล่อยของความคิดเห็นถัดมาบอกว่าความเข้มข้นของการซ้อมมีผลแน่นอนผมก็ว่าจริงนะถ้าเกิดนักเตะไทยบางคนในไทยลีกได้ไปลีกนอกๆผมก็ว่าอาจจะมีพัฒนาการดีขึ้นนะครับผมว่านะจากการฝึกและผมเคยดูนะครับอย่างที่ jleague นะครับเขามีการตรวจเลือดตรวจอะไรว่าเราขาดสารอาหารอะไรไหมแล้วก็จะให้อาหารที่ตรงกับร่างกายที่เราต้องการรับมาตรการหลับการพักผ่อนผมว่ามันต้องเคร่งครัดเรื่องนี้นะถ้าเกิดในไทยอยากจะพัฒนาตามลีกต่างประเทศได้ทันนะครับผมว่าความเห็นมาบอกท่าโมงสวยจัดความเห็นมายิงเยอะครับเรียกความมั่นใจกลับมาส่วนเรื่องที่ผมจะรีวิวอีกนะครับช้างศึกยุคหลังใหญ่ใหญ่จริงนะครับถึงเขาจะพลาดตอนที่ฟุตบอลพันเท้านะครับแต่ผมบอกว่าแข็งแกร่งสูงใหญ่ทางบอลดีที่สำคัญสู้กัดฟันบูแบบถวายหัวนะครับโจนาธานยังหนุ่มแน่นตัวดาบิวอัพขึ้นมาเติมเกมลุกได้ด้วยที่สำคัญ passion ล้นผายมือหลุดได้หมดนะครับนานมาแล้วที่ไม่ได้เห็นหลังบ้านไทยแข็งแกร่งแบบนี้นะครับที่ชอบสุดคือทั้งคู่บูแหลกไม่ยอมให้ใครยิงไทยได้ง่ายๆนะครับมาดูความคิดเห็นนะครับแฟนบอลไทยนะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างดุดันไม่กลัวใครความคิดเห็นมาบอกชอบตรงสไตล์บูดุดันนี่แหละกองหน้าฝั่งตรงข้ามถ้าไม่เก่งจริงผ่านยากแน่นอนความคิดเห็นถัดมาควบคุมอารมณ์ผ่านครับความคิดเห็นถัดมาของแท้ความคิดเห็นถัดมาบอกว่าเจอบินยังวัดอะไรไม่ได้ต้องการดูเกมกับซีเรียจะเอาอยู่ไหมนั่นแหละเกมวัดประสิทธิภาพโดยความเห็นมาตอบกลับนะครับบอกว่าฟิลิปปินส์เล่นในลีกยุโรปเกือบทั้งทีมนะครับทำไมรวมทีมแล้วมันน่าจะดีกว่านี้ความเห็นมาบอกว่าบินแพ้ทางไทยตลอดครับถึงจะลูกครึ่งทั้งทีมก็ตามเป็นมาเกือบทุกยุคทุกสมัยความที่เห็นมาของเขาดีจริงครับโจนาธานออกบอลได้แม่นมากความที่เห็นมาใหญ่และเร็วความที่เห็นมาบอกว่าถูกใจบอลไทยเราหายไปนานนะครับกับแนวบูได้เปลี่ยนแนวทางกลับมาเสียทีลุยแหลกแหวกข้างหน้าเข้าทำสกอร์เชียร์ขาดใจครับความที่เห็นมาบอกว่าชุดนี้เซนเตอร์ฮาล์ฟที่เตี้ยสุดเฉลิมศักดิ์หนึ่งร้อย ร้อยแปดสิบหก ขนหัวลุกเลยนะครับที่เห็นมาถามมาก็บอกว่าแต่เสียประตูให้ทีมฟิลิปปินส์ถ้าจะยกระดับไประดับใหญ่เกมรับมันควรดีกว่านี้ก็มีคนมาตอบกลับมากมายครับแต่เอาเป็นว่าไปดูความคิดเห็นอื่นดีกว่าครับกองหลังมีความเป็นกองหลังจริงๆทำทุกวิธีทางทุกอย่างคิดหาวิธีตัดบอลก่อนตัดตัวลูกทุกครั้งนะครับความคิดเห็นมาโจนาธานนิ่งกว่านี้นิดนึงผมว่าแจ่มเลยนะความคิดเห็นส่วนตัวแต่ผมว่าเขาก็นิ่งขึ้นเยอะนะครับเก็บอารมณ์ได้อยู่นะครับแล้วความคิดเห็นมาบอกตอนนี้ตามหาแบ็กซ้ายที่มั่นคงดีที่สุดความคิดเห็นถัดมาเอเลียสอยู่เมืองไทยไม่เท่าไหร่แต่ย้ายไปบาหลี top form จริงๆเออนี่ผมเห็นด้วยนะผมก็อยากให้ศุภชัยใจเด็ดไปลองท้าแข้งต่างประเทศเหมือนกันนะความคิดเห็นถัดมาบอกได้ทั้งใหญ่ทั้งยาวได้ไซส์ยุโรปเสียดายเอเลียสช้าไปนิดเห็นมาโจนาธานควบคุมอารมณ์อีกนิดจะดีมากเลยนะครับความคิดเห็นมาใจ action ดุดันแต่มีสตินิ่งกว่านี้ลูกที่เสียประตูถือว่าพลาดครับอันนี้ผมว่าพลาดจริงมาความคิดเห็นมาบอกกี่ปีแล้วแบบเพื่อก่อสำหรับลูกตั้งเตะที่ไม่เคยได้ประตูเลยตอนนี้ตัวใหญ่เรามีแล้วสำคัญจริงคู่เซนเตอร์คู่นี้คืออุ่นใจเลยผมคิดว่าการที่เราจะชนะได้มันก็อยู่ที่กองหลังเหมือนกันนะครับที่จะกันแบบกันกองหน้าของฝ่ายตรงข้ามได้หรือเปล่าแต่กองหลังของเราเดี๋ยวนี้ก็สูงใหญ่นะครับก็โอเคอยู่นะผมว่าประเทศมาบอกว่าบอกว่าเหลือแบ็กซ้ายถ้าได้เควินมาอีกคนกองหลังสูงใหญ่ทุกคนประเทศมาบอกโคตรชอบดุดันไม่กลัวแข็งแกร่งประเทศมาเล่นดีทั้งคู่ส่วนโจนาธานลูกที่เสียน่าจะสุดวิสัยจริงๆเป็นกำลังใจให้ครับโจนาธานควรติดตั้งนานแล้วประเทศมาก็บอกว่ามันน่าจะคู่กันตั้งนานแล้วครับถ้าไม่มีไอ้เบอร์ขอไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกไงก็มาดูตอนนี้ครับที่เห็นเป็นดราม่ากันที่บอกว่าเขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้แต่เขาบอกว่าต่อหน้ามันเลยลับหลังไม่ค่อยได้ยิน passion เดือดของโจนาธาร เข็มดีนะครับผมว่าลูกโด่งเขาก็เก็บกินเลี่ยมนะครับล่าสุดควบคุมอารมณ์ดีมากชนแล้วเดินหนีเห็นมาบอกว่าต้องแบบนี้ครับชอบดุดันไม่ได้ไปหนักอะไรแฟร์ๆปกติบวกแล้วนี่เดินหนีแสดงว่าควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นคุมอารมณ์ดีขึ้นครับหนักในเกมกระตุ้นกรรมการดีกว่าที่เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนนะครับและเป็นเรื่องรีวิวที่ผมหามารีวิวพูดคุยกับแฟนๆ YouTube ของผมนะครับยังไงถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและก็ฝากกดไลค์กดกำลังใจติดตามผมเพื่อเป็นแรงใจผมด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่นะครับพี่น้องชาว YouTube บ๊ายบาย